สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดลนี่Xseed ครับ วันนี้นะฮะอยู่กับรายการแกะกล่อง FC XC ครับเป็นรายการใหม่ที่ผมตั้งขึ้นมานะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะก็ได้รับการตอบรับโอเคอยู่นะก็มีคนดูเยอะพอสมควรนะครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะก็เป็นการส่งของจาก FC เพื่อนๆนะฮะส่งมาให้เราได้เปิดดูพร้อมๆกันว่าข้างในคืออะไรนะฮะครั้งที่แล้วได้จากคุณน้องพีมมาแล้ววันนี้นะครับจากคุณธนกรครับนี่คนนี้เลยนะฮะและคุณธนกรครับได้มีกลุ่มซื้อขายตั้งรับของเล่นอนิเมะเป็นกลุ่มซื้อขายตั้งรับของเล่นอนิเมะนะฮะโมเดลไรเดอร์เซนไตนะครับหนังสือการ์ตูนนะฮะกลุ่มนี้นะฮะไปติดตามกันได้นะครับใครตามหาอะไรอยู่ลองไปเข้าไปในกลุ่มนี้แล้วติดตามหาดูได้นะครับผมนะฮะวันนี้ก็ได้ของจากคุณธนกรมาแล้วนี่ของที่ส่งมานะไม่ได้ทำขึ้นมาเองนะครับนี่มาฮะดูให้ดูก่อนกล่องประมาณนี้น้ำหนักดีมากแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าข้างในคืออะไรครับเพราะว่ารายการนี้นะฮะคือให้เพื่อนๆส่งมาโดยที่ไม่ต้องบอกครับว่าข้างในคืออะไรนะฮะเรามาลุ้นดูพร้อมๆกันผมเองก็ยังไม่รู้ครับเปิดมาเป็นตัวอะไรมาผมก็ช็อกเหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อะไรนะครับวันนี้นะแกะดูกันเลยดีกว่านะครับผมไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาครับผม <laughs> เล่นไปแล้วเล่นซ้ำมาเล่นไปแล้วว่า โอ้ยตื่นเต้นว่าอยากรู้เหมือนกันว่า อุ้ย เกือบได้เลือดแล้วเนี่ยฮะระวังหน่อยนะฮะในการแกะนะครับของจากเพื่อนๆนะครับส่งมาให้ DonnyXseed แกะนะครับลุ้นพร้อมๆกัน1 2เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยหนังสือการ์ตูนอ๋อนี่ไงหนังสือการ์ตูนเรื่องอะไรวะคัตสึระอากิระอันนี้ก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับผมคุ้นๆไหมคุ้นๆไหมเดี๋ยวก่อนนะใครเคยดูบ้างการ์ตูนเรื่องนี้ของสยามอินเตอร์คอมิกนะครับผมก็อย่างที่บอกครับกลุ่มนี้ของคุณธนกรแล้วก็มีการซื้อขายของเล่นของสะสมหนังสือการ์ตูนนะครับผมแล้วก็พวกเซนไตนะฮะอันนี้คือหนึ่งอย่างนะในนี้มีหนึ่งอย่างแล้วมีอีกโอ้ ของเพียบเลย เอ๊ะนี่น่าจะเป็นดราก้อนบอลด้วยนะฮะโอ้โหพอสมควรอยู่เหมือนกันนะฮะเยอะพอสมควร <laughs> นี่ดูมีกี่ตัวนะครับ นี่โอ้โหอะไรกันเนี่ยเยอะแยะหมด มีฐานมาให้ด้วย <laughs> อีกหนึ่งความตื่นเต้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่หรือว่าเป็นปากกาหนึ่งแท่งหรือเป็นอะไรก็ได้ส่งมาให้เราได้เปิดได้ทำคลิปกันนะก็เป็นการลุ้นเพื่อนๆก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในคืออะไรผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในคืออะไรนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นโมเดลแล้วก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนนะเดี๋ยวผมแกะดูก่อนว่าไอ้จะโมเดลอะไรนะฮะก็มีหลายตัวอยู่เหมือนกันขอกรีดก่อนเลยแล้วกัน เอ้ย สุดยอดน่ารักอ่ะนี่ ภาค GT นะฮะแต่ไม่มีฐานนะ <laughs> ได้ดูจากสภาพเราน่าจะคล้ายๆงานจีน คล้ายงานจีนนะครับผมก็ดูเท่าที่ผมดูนะน่าจะเป็นงานจีนนะครับแต่ก็น่ารักครับผมโหมีน้ำใจส่งมาให้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะดูตาน่ารักเชียวตาแบ๊วเชียว <laughs> ตาแบ๊วเชียวนะฮะก็น่าเป็นงานจีนนะก็เอาไว้ตั้งโชว์สวยๆได้นะครับไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสอะไร นะฮะแล้วก็มีฐานนะครับแล้วก็จะมีอันนี้คืองานจับฉลากครับรางวัล H นะครับผมเป็นของการ์ตูนเรื่องอะไรอ่ะอ๋อดราก้อนบอลเหมือนกันข้างในเป็นที่รองแก้วนะครับเป็นท่านบิวนอนอยู่นะฮะอันนี้งานจับฉลากนะครับโอเค แล้วยังมีโมเดลอีก ผมโมเดลให้มาหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับนี่ อย่างที่บอกนะฮะซื้อของก็ดูดีๆก่อนถามก่อนว่างานแท้หรืองานก๊อปนะอันนี้เพราะว่าถ้าเราดูจากในรูปบางทีเราดูไม่ออกหรอกการซื้อของออนไลน์อ่ะบางทีต้องถามกับทางคนขายก่อนว่างานแท้งานก๊อปครับถ้าคนขายไม่รู้นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะถ้าคนขายไม่รู้นี่ก็คือต้องทำใจแล้วนะฮะอ๋อซุนโกคูตัวนี้นะครับ ซุนโกคู โกคูตาเล <laughs> ซุนโกคูตาเล <laughs> ซุนโกคูตาเลนะก็เป็นอีกหนึ่งน้ำใจนะครับผมที่ส่งมาให้แล้วก็ฐานของมันนี่แหละแต่มันไม่มีที่เสียบเสาเป็นน้ำใจนะครับส่งมาให้ก็รู้สึกดีแล้วครับผมรู้สึกดีตื่นเต้นนะครับผมสนุกชอบนะฮะส่งไม่ว่าจะเป็นงานจีนงานแท้งานก๊อปส่งมาได้หมดเลยนะครับผมก็เอามาเปิดดูพร้อมๆกันว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะได้รู้ด้วยว่าเฮ้ยเป็นงานแท้งานก๊อปดูยังไงฮะอย่างเงี้ยให้ดูอย่างเงี้ยงานก๊อปนะแต่รูปลักษณ์อ่ะมันจะเหมือนงานแท้ใช่ไหมแต่ถ้าดูดีๆนะฮะดูตาเหล่ <laughs> ตาเหล่นะโกคูตาเหล่นะฮะก็เป็นงานก๊อป ชัวร์ฟันธง 100% นะ อันเนี้ยก๊อปชัวร์ <laughs> อันนี้งานจีนก๊อปชัวร์ ดูอ่ะเนี่ยงานก๊อปนะครับงานก๊อปอันนี้ฐานของมันหรือเปล่าฐานของมันด้วยนะฮะก็ถ้าใครไม่ซีเรียสอะไรก็ซื้อไปวางไว้เฉยๆได้ประดับบ้านประดับอะไรได้ครับถ้าไม่ได้แบบเก็บแบบจริงจังเลยนะฮะก็ซื้อไปไว้แบบแก้หายอยากได้นะครับผมก็ประมาณนี้ตัวสุดท้ายครับน่าจะเป็นทรังนะเห็นชุดเห็นดาบแล้ว สนุกดีสนุกดีรายการนี้โอเคเลย งานทางตัวนี้ก็ น่าจะก๊อปเหมือนกันนะฮะงานอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะนี่ดาบไม่มีด้วยนะครับผมก็สนุกครับแล้วก็มีแถมฐานมาให้ด้วยฐาน WCF นะฮะของอะไรก็ไม่รู้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความสนุกนะฮะที่เราได้ทำการเปิดกล่องดูลุ้นกันพร้อมๆกันว่าข้างในกล่องคืออะไรนะฮะก็ใครสนใจก็ลองไปตามหาดูเผื่ออาจจะเจออะไรดีๆก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องลองดูนะค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะฮะอันไหนแท้ไหนก๊อปนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่เปิดกล่อง FC XC ครับใครที่สนใจอยากจะส่งมาเปิดหรืออยากจะเอามาให้เราได้ลุ้นพร้อมๆกันส่งมาได้นะไม่ซีเรียสไม่อะไรเลยคืออะไรก็ได้จะเป็นปลาเค็มก็ได้นะหรือจะเป็นอะไรก็ได้นะฮะรับหมดเปิดหมดนะฮะเป็นความสนุกสนานไปลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ต้องฝากกด Subscribe ครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ด้วยนะครับผมจะได้เดินหน้าไปถึง 10,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปต่อไปนะฮะหรือ EP ต่อไปนะถ้ามีมาอีกก็จะทำอีกนะครับผมเรื่อยๆเลยนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม